ฮาเลลูยา มีสิ่งหนึ่งที่ข้าพระองค์ได้เรียนรู้ ในชีวิตของข้าพระองค์ ไม่ว่าสถานการณ์อะไรจะเกิดขึ้นในชีวิต ไม่ว่าสถานการณ์นั้นจะเกี่ยวข้องกับคน หรือไม่ว่าสถานการณ์นั้น จะเป็นสถานการณ์ที่ ดูเหมือนเป็นบททดสอบหรือบททดลอง ข้าพระองค์เรียนรู้อย่างหนึ่งว่า แท้จริงนั้น นี่คือเรื่อง ระหว่างข้าพระองค์กับพระองค์เท่านั้น นอกนั้น เป็นเพียงแค่ตัวประกอบ ในชีวิตของข้าพระองค์ แต่เรื่องราวนั้นจะจบลงหลังอย่างไร มันขึ้นอยู่กับข้าพระองค์และพระองค์ มันเป็นเรื่องระหว่างข้าพระองค์กับพระองค์ ทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น หากข้าพระองค์ยังคงมั่นคง ในความเชื่อ และหากข้าพระองค์ยังคงมั่นคงในพระสัญญา หากข้าพระองค์ยังคงสัตย์ซื่อต่อพระองค์ต่อไป พระองค์จะทรงเปลี่ยน เหตุการณ์ทุกอย่าง ให้กลายเป็นผลดีต่อชีวิตของข้าพระองค์ พระองค์จะขับไล่ศัตรูออกไปจากชีวิตของข้าพระองค์ พระองค์จะทรงโปรดอวยพระพรแก่ข้าพระองค์ และจะไม่มีผู้ใดที่จะหยุดยั้ง พระประสงค์ของพระองค์ที่จะทรงทำ แม้ศัตรูพยายามที่จะขัดขวาง เพื่อหยุดการนมัสการ ที่แท้จริงในชีวิตของข้าพระองค์ การนมัสการที่แท้จริงไม่ได้เกิดขึ้นเพียงแค่เวลาที่เราสรรเสริญและร้องบทเพลงนมัสการพระเจ้า แต่การนมัสการที่แท้จริงเกิดขึ้นตลอดเวลา และในสวรรค์ ก็มีการสรรเสริญและนมัสการพระเจ้าตลอดเวลา พระเจ้าต้องการให้สวรรค์มาตั้งอยู่ในชีวิตของเรา และพระองค์ต้องการให้การสรรเสริญและการขอบพระคุณพระเจ้าดังในชีวิตของเราตลอดเวลา ตลอดเวลา แต่ศัตรูพยายามที่จะให้เราหยุดการสรรเสริญและนมัสการพระเจ้า ศัตรูต้องการให้เรา สงสัย ในแผนการ ในความรักที่พระเจ้าทรงมีต่อเรา ศัตรูต้องการให้เราสาปแช่งพระเจ้า ศัตรูต้องการให้เรา ต่อว่าพระเจ้า เพื่อที่ สวรรค์ จะถูกแยกออก จากชีวิตของเรา ขอพระองค์เปิดตาใจ พวกเราให้เห็นความจริงเรื่องนี้ เมื่อไหร่ก็ตาม ที่เรา คิดแง่ลบพูดแง่ลบ สวรรค์กำลังแยกออกจากชีวิตของเรา เราไม่ได้อยู่ในสวรรค์อีกแล้ว แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คำสรรเสริญและการนมัสการเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาในชีวิตของผู้เชื่อผู้นั้น สวรรค์ก็ตั้งอยู่ในชีวิตของพวกเขา การยกย่องการสรรเสริญนำมาซึ่งการทรงสถิตของพระเจ้า ที่ที่เป็นสวรรค์คือที่ที่พระเจ้าทรงสถิตอยู่ ไม่มีพระเจ้าสถานที่นั้นไม่เรียกว่าสวรรค์ และที่ที่พระเจ้าทรงประทับอยู่ที่นั่นไม่มีคำสาปแช่ง มีพระพร มีความเจริญรุ่งเรือง มีความมั่งคั่ง มีสิ่งดี ขอพระองค์ช่วยคนของพระองค์ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ อย่าให้เขาตกลงไปในหลุมพราง ให้เขามองเห็น ขอพระองค์ประทานแสงสว่างเข้ามาในชีวิตของเขา เพื่อเขาจะรู้ว่า แท้จริง อะไรคือทรัพย์สมบัติของเขา อะไรคือสิ่งที่พระเจ้าปรารถนาที่จะประทานให้กับเขา และให้เขารู้ถึงหนทาง ที่จะทำให้เขาได้รับ สวรรค์เข้ามาอยู่ในชีวิตของเขา เมื่อไหร่ก็ตาม ที่เขาพูดแง่ลบ ชีวิตของเขาถูกแยกออกจากสวรรค์ เราอาจเคยทำเช่นนั้น แต่เวลานี้ ลูกขอร่วมกับพี่น้องที่จะอธิษฐานสารภาพความผิดบาปของเรา ขอพระเจ้าทรงยกโทษ ที่เราเคย บ่น เคยสงสัย เคยตำหนิพระเจ้า เราเคยมีคำพูดหรือความคิดแง่ลบ สิ่งต่างๆเหล่านั้น ทำให้พื้นที่ที่เป็นสวรรค์ในชีวิตของเรานั้น ถูกแยกออกไป ขอพระองค์ทรงโปรดยกโทษและให้อภัย พระองค์สัญญากับเราแล้วว่า หากเรากลับใจ หากเราสารภาพบาป พระเจ้าจะทรงโปรดยกโทษและให้อภัยเรา ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าในพระนามพระเยซู ขอทรงโปรดและยกโทษและให้อภัย เพื่อที่สวรรค์จะกลับเข้ามาในชีวิตของเราอีกครั้งหนึ่ง ข้าพเจ้าขอหนุนใจพี่น้องที่กำลังฟังเสียงอธิษฐานอยู่ โดยพระวิญญาณ วันนี้พระเจ้าทรงสำแดงกับข้าพเจ้าว่า พระองค์ต้องการให้สวรรค์มาตั้งอยู่ในชีวิตของทุกคน ที่เป็นลูกของพระองค์ แต่คำพูดแง่ลบ ความคิดแง่ลบ ทำให้การสรรเสริญเยินยอนมัสการพระเจ้าในชีวิตของผู้นั้นจบลง ในสวรรค์ ไม่เคยหยุดการสรรเสริญและนมัสการพระเจ้าแม้แต่วินาทีเดียว ทูตสวรรค์ สรรเสริญและนมัสการพระเจ้า พูดถึงความดีความประเสริฐความงดงามของพระเจ้าตลอดเวลา และพระเจ้าทรงประทับอยู่ที่นั่น ที่นั่นจึงเต็มไปด้วยทรัพย์สิ่งมีค่า ที่นั่นจึงเป็นที่ที่มีชีวิต ที่นั่นจึงเป็นที่ที่มีแต่ความชื่นชมยินดี แต่หากลูกของพระองค์ ที่ไม่เข้าใจในกฎเกณฑ์นี้ และเริ่มบ่นว่า เริ่มพูดแง่ลบ หรือแม้แต่ความคิดแง่ลบ ท่านไม่สามารถที่จะบ่นพร้อมกับการสรรเสริญและนมัสการพระเจ้าพร้อมๆกันได้ ท่านทำสองสิ่งนี้พร้อมกันไม่ได้ เมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านเริ่มบ่น เริ่มมีความคิดแง่ลบการสรรเสริญและนมัสการในชีวิตของท่าน ก็เริ่มหยุดลง และ ความมืด เริ่มเข้ามาแทนที่ ความตาย และการเปื่อยเน่า ความพ่ายแพ้ ความล้มเหลว เข้ามาแทนที่ บรรยากาศสวรรค์ พระเจ้าจึงอยากให้ลูกของพระองค์นั้น สรรเสริญ นมัสการพระเจ้าตลอดเวลา พระเจ้าอยากให้ลูกของพระองค์นั้น ขอบพระคุณพระเจ้า เพื่อสวรรค์จะตั้งอยู่ เรา ไม่สามารถทำสองสิ่งพร้อมๆกันได้ เมื่อเราเริ่มคิดแง่ลบ การนมัสการหยุดลง มารซาตาน ที่เป็นเจ้าของอาณาจักรแห่งความมืด ก็สามารถ มีอิทธิพลเหนือความคิดและจิตใจของเรา แต่ข้าพเจ้าอยากจะบอกความจริงกับท่านว่า แท้จริงนั้น ข่าวดีคือท่านสามารถเลือกและตัดสินใจได้ อย่ายอมให้ศัตรู มีชัยเหนือชีวิตของท่าน เมื่อท่านรู้ความจริงนี้แล้ว จงเลือกที่จะขอบพระคุณพระเจ้าตลอดเวลา จงเลือกให้พระองค์สถิตอยู่ในชีวิตของท่าน ให้บัลลังก์แห่งการสรรเสริญนั้น ถูกเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาในชีวิตของท่าน ใคร่ครวญถึงความดีความประเสริฐความน่ารักของพระเจ้า แทนที่ท่านจะนั่งคิดใคร่ครวญแต่ปัญหาคนที่ทำร้ายท่านหรือสถานการณ์ที่ดูเหมือนย่ำแย่ในชีวิตของท่าน เพราะสิ่งเหล่านั้นทำให้การสรรเสริญและนมัสการพระเจ้าหยุดลงในชีวิตของผู้เชื่อ และนั่นไม่เป็นประโยชน์อะไรกับชีวิตของท่านเลย นี่คือถ้อยคำที่มาจากพระวิญญาณในเช้าวันนี้ ขอให้เราได้ใช้เวลาที่จะใคร่ครวญในสิ่งนี้ ฮา ฮาเลลูยา ลูกของพระเจ้าถูกทำลาย เพราะขาดความรู้ เพราะเขาไม่เข้าใจว่าใน บรรยากาศของโลกฝ่ายวิญญาณที่มีผลต่อชีวิตของเขานั้น กำลังเกิดอะไรขึ้นบ้าง ข้าพระองค์ขอพระวิญญาณของพระเจ้าทรงทำการของพระองค์เถิด เพื่อให้น้ำพระทัยของพระเจ้าพระบิดาสำเร็จ ขอพระองค์ทรงเคลื่อนไหว ทุกคนที่ได้ยินเสียงของข้าพเจ้านี้ ขอพระองค์ประทานกำลัง และเปิดตาใจพวกเขา ให้มองเห็นความจริงสิ่งนี้ และเขาจะมีกำลังที่จะตัดสินใจ ว่าต่อจากนี้ไป เขาจะนมัสการและสรรเสริญพระเจ้าตลอดเวลา ด้วยคำพูดด้วยความคิดด้วยการใคร่ครวญถึงสิ่งที่ดีสิ่งที่จริง สิ่งที่สมคุณ สิ่งที่น่ารักสิ่งที่น่านับถือ สิ่งที่ดียอดเยี่ยมทุกอย่างนั้นมาจากพระเจ้า ขอพระองค์ทรงเคลื่อนไหว ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงทำการ ทรงให้กำลังแก่ทุกคนที่กำลังร้องเรียกหาพระองค์ ผู้ที่อ่อนกำลัง จะได้รับกำลัง และให้น้ำพระทัยของพระเจ้าสำเร็จ ในชีวิตของทุกคน แผนการของพระเจ้าคือให้สวรรค์มาตั้งอยู่ในชีวิตของเรา ขอพระองค์ประทานกำลัง เพื่อเราจะมีกำลังที่จะหยุดปากของเราและหยุดความคิดของเรา ไม่ว่าสถานการณ์อะไรจะเข้ามาไม่ว่าศัตรูจะโจมตีเราอย่างไร ตาของเราจะเฝ้ามองไปที่พระองค์ ความคิดของเราจะจดจ่ออยู่ที่พระองค์และเราจะไม่ยอมให้ความตายเข้ามาในชีวิตของเราอีกแล้ว เราจะไม่ยอมให้ผู้ใดสาปแช่งเรา หรือการที่ปากของเราสาปแช่งตัวเราเอง เพราะเราต้องการให้สวรรค์มาตั้งอยู่ในชีวิตของเรา เราต้องการให้พระเจ้าสถิตอยู่ในเรา พระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ทรงเคลื่อนไหวเถิด ทรงให้ผู้ที่กำลังสรรเสริญและนมัสการพระเจ้าอยู่ เห็นว่าสวรรค์ตั้งอยู่ในชีวิตของพวกเขา เห็นว่าที่ประทับของพระเจ้าหรือการทรงสถิตของพระเจ้านั้นอยู่ในชีวิตของพวกเขา เขาจะเป็นคนที่ เหมือนสุภาษิตที่บอกว่าตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ เขาจะเป็นคนที่มีพระพร เขาจะเป็นคนที่ คำพูดของเขานั้น เป็นคำพูดที่ให้ชีวิตกับคน เขาจะเป็นคนที่ทำเหมือนพระองค์ คืออวยพรผู้อื่น เขาจะเป็นคนที่ดำรงชีวิตอยู่ด้วยความรัก และความสัตย์ซื่อเหมือนดังที่พระเจ้าทรงสัตย์ซื่อต่อชีวิตของเรา เขาจะมีอายุยืนยาว เขาจะมีพระพร มีทรัพย์สินเงินทอง มีสิ่งดีทุกอย่างเกิดขึ้นในชีวิตของพวกเขา เขาจะเลือกชีวิต ไม่เลือกความตาย รับด้วยความเชื่อ พระบิดาเจ้าข้าลูกขอบคุณพระเจ้าในเช้าวันนี้ หลายครั้งเราคิดว่าการพูดแง่ลบการบ่น ก็เป็นเพียงแค่การระบายความรู้สึกของเรา แต่แท้จริงมีผลต่อโลกฝ่ายวิญญาณ ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์เปิดตาใจเราวันนี้ ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงรักเรา และทรงพระเมตตาต่อชีวิตของเรา ข้าแต่พระเจ้าลูกขอบพระคุณพระเจ้าในเช้าวันนี้ ไม่มีอะไรจะดีไปกว่าการที่ได้พบพระเจ้า พระองค์เปิดตาใจเรา และทำให้เราเองนั้น ได้มองเห็นถึงทางที่เป็นเหมือนทางที่สว่าง ที่เราจะเดินต่อไป ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรแก่ทุกคนที่แสวงหาพระองค์ ขอการจัดเตรียม เกิดขึ้นแก่ชีวิตของเขา ทุก ช่วงชีวิตทุกช่วงเวลาทุกสถานการณ์ในชีวิตของเขา เขาจะพบตลอดชีวิตจนถึงปลายทาง ว่าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงจัดเตรียมทุกอย่างให้แก่ชีวิตของเขา ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรพี่น้อง ให้ชีวิตของเขาอยู่เพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าเพื่อปรนนิบัติรับใช้พระเจ้า เขาจะประกาศข่าวประเสริฐ เขาจะรับใช้พี่น้องในคริสตจักรของเขา และเขาจะ ยกย่องพระเจ้าตลอดชีวิตของเขา สรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์ ในพระนามพระเยซู อาเมน